ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวอหนึเรียกวอสองวอสเรียกวอสามวอสามเรียกวอสีวอส่เรียกวอห้าฮัลโหลเทสฮัลโหลเทสเรียกวออะไรอะวอเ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 อวอเออะไรเนี่ยอัอนีเอือเอเตเอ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 อเวอเเอ ต้อน้ำขอเรานะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะตา่ข้าวอยาเมนเจเจ้าต้องค่าพี่ลูกโซ่เกิดอะไรเนี่ยเราเกิดอะไรเดี๋ยวนี้คืออะไรเดี๋ยวนี้คืออะไรเดี๋ยวนี้คือเป็นแล้วใครอ้อถต้งอ่ะไม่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 ได้เล่นมขึ้นมาขึ้นมาเยอเจเจเก็บไปสองว่ะมอกี้เออ ไม่อะเราตีนต้องได้แล้มเป็นยังไงไม่ได้เก็บเราไม่รู้บอกนะมึงดูถูกปะเนี่ยเจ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 มื่อกี้เยี่ยบอกว่าเก็บเก็บเก็บเพียงนไม่ได้เก็บเพื่อเก็บฮะเยี่ยรู้ถูกเจเจอ่ะบอกเขาบอกเขาแปลว่าเจเจพูดว่ารู้รู้กันอยู่เจื่บอกรู้รู้กันอยู่อ่ะเพื่อนไม่เคยมองเจดีหรอกเจบอกว่ามึงไม่เคยมองเขาดีสักครั้งหรอก หนูจะขอใูจะทำไม่พี่ลืมออมมิสใช้กันนร้อนให้หนูได้ไหมบักรถพ่อหมดเล่นไอมสนุถสลับกันรักสลับกันจับเล่นน่ารักลงไม่ได้ลงไม่ทั้ยพีงลงไม่ได้ท่ีเหรอเฮ้ยพี่ลงรถไม่ได้เ๊ยบตายเ๊ยบตายลงไม่ได้ลงวถไม่ได้แม่ฉจะมีอะไรจะบอกครัา เรื่องสำคัญมากเลยม่วงใช่ไหมมาม่วงน้ำปลาหวานน้ำพริกเป็นอะไรอะม่วงหรือว่าที่แตกนี่ที้แตกทีแตกชัวร์ขอแล้วให้กินอะไรให้ระวังระวังอัานไว้เลยนะนะครับอยาบมากแค่เพื่อนบอกแค่นี้เอามือตุนไว้เลยนะโอ้โหพี่พี่เปิพี่พี่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวไม่ได้นะมามือตุนได้ อเอออาคีบอดอุดไว้เลยนะไม่เอาจีจาิีถอดคีแคมไปทั้งโซนยง่ะแล้วก็อุดไว้ครับ